เกือบล่วงน้ำไปแล้วครับ เลยนะครับ ค่อย สวัสดีครับพี่ๆน้าๆน้องๆนะครับ ผู้ที่มีใจรักในเกมกีฬา การล่านะครับ EP นี้ก็มาเจอกันกับน้าทีอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลาะไปเรื่อยครับแต่ว่าวันนี้มา2คนกับน้าหนึ่ง มาเจอบรรยากาศแบบนี้เลยครับครึมๆ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเจอปลาไหมนะอากาศครึ้มส่วนมากปลาจะล่องนะครับปลาจะล่องดี แต่ว่าน้าทีก็มาแล้วยังไม่เจอครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับวันนี้ก็เป็นคลองเล็กๆนะครับ เขาเรียกว่าบ้านต้นตาลนะครับอยู่ตำบลหินมูลอำเภอบางเลนครับผม เดี๋ยวเราไปตามดูกันนะครับว่าจะมีปลาให้ได้ชมกันไหมนะฮะ ไปกันเลยครับ ครับ EP นี้มาถึงก็มา เช็คกล้องกันดูก่อนนะครับ EP นี้ไม่ได้เปลี่ยนยางจาก EP ที่แล้วนะครับ มาลองเช็ค ระยะกันก่อนว่า จะออกมาอาการไหนนะครับ พอดีมาเจอน้ำค่อนข้างใสครับแล้วก็มีกอสาหร่ายครับผมเป็นกระจุกกระจุก ลองยิงกอสาหร่ายนี่แหละครับดู จากใต้น้ำดำๆนะครับผม เอากลางจุด เฮ้ยโดนนะครับผม เอาโดนปลาด้วยครับพลิกแวบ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  ปลาอะไรนะตะเพียนหรือว่าปลานิลครับผม ปลาตะเพียนครับผม ดวงมันจะตายครับ โดนนิดเดียวตรงนี้ หงายท้องเลย ปลาน้ำลึกครับผม อยู่น้ำลึก ไซส์ปลาเกลือครับปลาแดดเดียวนี่นะ ต้องจัดไว้ก่อน ไปก็จับจับครับ มาครับกลับนั้นหนึ่ง เลาะไปเรื่อยครับ ลมมันแรงครับคลองนี้เดี๋ยวย้ายคลองกันดีกว่า ย้ายไปดูคลองฝั่งนู้นครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเจอลมหรือเปล่า เลาะไปดูก่อนครับถ้าเจอลมยังไงก็เดี๋ยวจะไป นู่นเลยครับ บางยี่โถลองขึ้นต้นไม้ดูนะครับเห็นปลานิลลอยตัวใหญ่ๆครับผม หลายตัวเลย ลองเฝ้าดูสักพักนะ ถ้ามีเดี๋ยวจะโทรตามนะหนึ่งมาครับ มันมีแล้วครับแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่เมื่อกี้เห็นจะยิงแล้ว ไม่ได้ยิง มันหลบ ออกไปก่อน ตอนนี้ดูแล้วครับไม่วิ่ง หันหลังให้ครับผม โดนแล้วครับผมโดนแล้วครับ ปลานิลไซส์ดีๆเลยครับผม อยู่ในน้ำเหมือนตัวใหญ่เลยนะ ขาวๆวอกๆเลย ขึ้นมา แม่งปลาเค็มนี่มัน โดนแล้วครับผม วิ่งแจ้นเลยครับ ตัวใหญ่ไหมเนี่ย ไม่ใหญ่ พอๆกันนะครับไซส์เดียวกันนะปลา ทั้งฝูง โดนครับโดน แถ ปัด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 เลย ตัวรุ่นเดียวกันเลยนะครับผม ปลาน่าจะมีรุ่นนี้เยอะมาก ส่วนหน้าครับค่อนข้างจะเฉียงเฉียงนิดนึง โดนนะครับผม สายวิ่ง เข้ามาแล้ว เมื่อกี้เห็นเหมือนจะตัวใหญ่นะครับ ปลามันแอบอยู่ตรงนู้นนั่งจ้องอยู่ตรงนี้ตั้งนาน ดูในน้ำมัน <laughs> ตัวโคตรใหญ่เลย โอ้โห ลูกมันสูงกว่าเนี่ย โดนนิดเดียวเองครับ โดนนิดเดียวเอง แต่ก็ได้ตัวครับผม ฝากไว้ก่อน ถ้าจะหมดนะครับ ฝูงอาจจะระแวงหมดแล้วครับไม่กล้าผ่านแล้ว เดี๋ยวนาทีก็ต้องขอตัวลงก่อนเลยนะครับลงไปเก็บปลาข้างล่างก่อนได้ไป1 2 3 4 5 6ตัวครับผม ไซส์ก็สวยๆครับไซส์ก็ใช้ได้นะไม่ถึงว่าใหญ่ ก็ไม่ถึงว่าเล็กครับผมใช้ได้แหละ ไปครับลงข้างล่างกันเลยเดี๋ยวลดปืนออกก่อน อันตรายครับ ทุกครั้งเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดาย กลัวแรงนะครับ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนต้องลดปืนลง จากลูกดอกนะครับต้องลดยางลง อ่ะก็แขวนไว้ ก็ใส่เสื้อ เมื่อกี้ที่ถอดเสื้อออกนะครับมันร้อน ทีก็เลยถอดเสื้อออกแค่นี้ครับไม่มีอะไร ไปจะหล่นต้นไม้ไหมเนี่ย ปลาก็1 2 3 4 5 6 6ตัวครับผม ไปเก็บปลาแล้วเดี๋ยวไปช่อนครับผม
หาน้าหนึ่งกัน
ฟาดเขาให้แล้ว เฝ้าอยู่พักนึง จะขึ้นไหมเนี่ย โอ้ยติดแน่นเลย จะดึงลุกขึ้นไหมเนี่ยลงไปอุ้มก่อน ไอช่อนไอช่อน เกือบลวกน้ำไปแล้วครับ ไม้ผุก็ไม่บอก เด่นก็เละอีกต่างหาก อันนี้ พึ่งพาได้ไหม ปลาก็ยังอยู่นะครับปลายังดิ้นอยู่ น่าจะดึงลูกไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวลองไม้แทงดูก่อน ไม้งัดดูก่อน โอ้ย เกือบครับผม ลอยไปนู่น ปลาขาดครับแต่ได้ลูกกลับมาอยู่ เกือบล่วงครับไอช่อนตัวนี้ไม่ได้ปลานะครับ ขาดไปแล้ว ทันทีเกือบล่วงน้ำ ไปครับต้นต่อไปเลย เพราะต้นนี้นาทีก็ขึ้นมานั่งพักนึงแล้วครับพักใหญ่แล้ว ไม่มีตัวล่องมาเลยครับผม มีฝั่งนี้หน่อยหนึ่งครับแต่ตัวเล็ก 4-5 ตัววนๆอยู่แถวนั้นนะครับหน้าท่อ ไอ้ก็นาทีก็ต้องขอปิดคลิปแค่ตรงต้นนี้ก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ลงขี่รถกลับบ้านกันครับ เดี๋ยวเลาะกลับไปเรื่อยๆไปหาน้าหนึ่งครับเดี๋ยวโทรหาไปหาน้าหนึ่งก่อนว่า ไปแอบอยู่ตรงไหนแล้ว นาทีก็ไม่เจอปลาแล้วนะครับผม เจอแต่ตัวเล็กเยอะเลยครับ ไปครับก็ขอตัวกลับบ้านกันก่อนแล้วนะครับผม ลดฟืนลงหมดเวลาแล้วครับเย็นมากแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ EP หน้าเลยนะครับผมนาทีก็ต้องขอตัวกลับบ้านกันก่อนครับ วันนี้ก็มีท้องฟ้าครึ้มๆนะครับ แต่ ฝนก็น่าจะไม่ตกหรอกครับ ไม่ต้องรีบหนีเท่าไหร่ เลาะไปเรื่อยๆครับ หมดเวลาแล้วกลับบ้านกันครับผม เดี๋ยวไปหาน้าหนึ่งกันข้างหน้าครับน้าหนึ่งรออยู่ข้างหน้าครับ สำหรับคลิปนี้หากชมแล้วชอบถูกใจก็ฝากกด Subscribe ให้กับน้าทีด้วยนะครับ แล้วก็อยากพูดคุยกับน้าทีคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้เลยครับผม สวัสดีครับ